สวัสดีค่ะเด็กๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนของครูเบียร์นะคะ วันนี้เราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราเจอกันวันจันทร์ที่ สี่ เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูเบียร์จะมาสอนวิชาบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็ก เรื่องพระคุณพ่อแม่ หน่วยบุคคลสำคัญ และสัญลักษณ์ชาติไทย ก่อนที่เราจะทำกิจกรรม ครูเบียร์มีเพลงใครหนอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังพร้อมๆกันเลยค่ะ
ใครหนอรักเราเท่าชีวิต ใครหนอปราณีไม่มีเสื่อมคลาย ใครหนอรักเราใช่เพียงรูปกาย รักเขาไม่นายมิคิดทำลาย ใครหนอ ใครหนอเห็นเราเศร้าสวงใน ใครหนอเอาใจปลอบเราเรื่อยมา ใครหนอรักเราดังดวงแก้วตา รักเขากว้างกว่าพื้นพระสุธา นภาอากาศ จะเอาโลกมาทำปากกา แล้วเอานภามาแทนกระดาษ เอาน้ำหมดมหาสมุทรแทนหมึกวาด ประกาศพระคุณไม่พอ
เอาละเพลงของเราก็ได้จบลงไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันต่อเลยนะคะ ให้เด็กๆเปิดหนังสือหน้าที่ ยี่สิบสาม คำสั่งเขียนตามรอยปะและระบายสีภาพ คำแรกที่เด็กๆเห็นอยู่คือคำว่า หนู รัก พ่อ ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนคำตามรอยปะและระบายสี คำที่สอง หนู รัก แม่ ให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยปะ เสร็จแล้วให้เด็กระบายสีภาพให้สวยงามด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมถ่ายรูปส่งผลงานให้ครูเบียร์ดูด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในภาคเรียนที่สอง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ